สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาร้านอาหาร
วันนี้พี่ปั้นจะรีวิวอะไรบ้างครับรีวิวอะไร
เรารีวิวกาแฟนี้ครับ
กาแฟนี้คือ
มันหอมมากเลย
กาแฟอะไรครับ
มันคือกาแฟงาดำ
<laughs> กาแฟงาดำนี่อารีวิวของตาสิ ของตาเป็นไง
โอ
นี่สวยไหมของตา
้น่ากินจัง
ไหนดมซิเป็นไง
หอม
กาแฟอะไรอันนี้เขาเรียกว่ากาแฟอะไร
กาแฟเนื้อนม
กาแฟเนื้อนมนะครับอันนี้คือกาแฟเนื้อนม
เนื้อแต่ก็ตั้งนะ
นี่ขนมจีบอะไรเนี่ย
มันจีบมาแล้ว
ขนมจีบกล้วยหวาน ขนมจีบ
เฮ้ยปี้
ก็ ขนมจีบกล้วยหวานนะครับ
ขนมจีบกล้วยหวาน
อ๋อ
อ๋อน่ากินนะขนมจีบกล้วยหวานเนี่ย
ใช่หอมมาก
ตก
อื
รักมันเนี่ย
ม
ตกตั้งตัวไอ้แบงค์ไอ้หนอกไป
เอา
ตากินเนาะ ตาไม่เอา